สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายรัตนภัทรบุรีวงศ์
ดิฉันนางสาวพิมวรีแดงโดย
ดิฉันนางสาวธัญพิมล แก้วฟู
กลุ่มของพวกเรามีชื่อว่าดีโอลาน เราได้ออกแบบแนวคิดนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุที่มีชื่อว่าสายรัดป้องกันฮีทสโตรกแจ้งเตือนผ่านออนไลน์ เป็นนวัตกรรมที่ช่วยเหลือและดูแลผู้สูงอายุ เนื่องจากผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะฮีทสโตรกและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆครับ
โดยสายรัดป้องกันฮีทสโตรกแจ้งเตือนผ่านออนไลน์ มีการทำงานโดยระบบเซ็นเซอร์ เมื่อติดตั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิร่างกาย ไว้ที่สายรัดข้อมือ ข้อมูลจากเซ็นเซอร์จะถูกส่งไปยังไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อคำนวณดัชนีความร้อนและวิเคราะห์แนวโน้มค่ะ
ระบบเซ็นเซอร์จะประเมินระดับความเสี่ยงจากอุณหภูมิร่างกาย หากพบค่าความเสี่ยงสูงหรืออันตราย ระบบจะแสดงสัญญาณเตือนผ่านทางระบบออนไลน์ ไปยังมือถือของผู้ใช้งาน เพื่อวิเคราะห์และดูแนวโน้มสุขภาพ และสามารถรายงานผลย้อนหลังผ่านทางระบบออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ